อืม ไหนมาดูตอนนี้พี่เขากรีดยางดีกว่า ไปชมกันไปชมกัน สดชื่นนะเธอ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะ เช้านี้ก็เท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีอืม ไหนมาดูตอนนี้พี่เขากรีดยางดีกว่า ไปชมกันไปชมกัน เห็นไหมเห็นไหม สดชื่นนะเธอ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะ เช้านี้ก็เท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดี นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะ ไปชมกัน นะฉันไม่ได้ทำเองนะคะ <laughs> ฉันไม่ได้ทำเอง อืม ไหนมาดูตอนนี้พี่เขากรีดยางดีกว่า ไปชมกันไปชมกัน น้ำยางกำลังไหล เห็นไหมน้ำยางกำลังไหล มี มีนี่ด้วย อะไรอะบึงปะ ใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ พี่เขากำลัง ชมยาง น้ำยางกำลังไหล เห็นไหมน้ำยางกำลังไหล นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะ ฉันไม่ได้ทำเองนะคะ <laughs> ฉันไม่ได้ทำเอง อืม ไหนมาดูตอนนี้พี่เขากรีดยางดีกว่า ไปชมกันไปชมกัน นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะ นี่น้ำยางเขาก็จะหยดอย่างนี้ นี่เห็นไหม โอเค วิถีชีวิตนี่แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะคะแต่สดชื่นนะเธอ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะ เช้านี้ก็เท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีเห็นไหมเห็นไหม สวัสดีจ้า สวัสดี ทักทาย ฉันอยู่ในสวนป่าอ่า สวนยางพารา ยางพารา สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ที่มาให้กำลังใจส่งพลังบวกให้ยุพานะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะปะใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ พี่เขากำลัง ชมยาง อืม ไหนมาดูตอนนี้พี่เขากรีดยางดีกว่า ไปชมกันไปชมกัน สดชื่นนะเธอ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะ เช้านี้ก็เท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีไปชมกัน นะ ชมยาง เป็นไง เป็นไงปะใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ชมยาง เป็นไง เป็นไง ฉันอยู่ในสวนยาง ฉันอยู่ในสวนยางจ้ะ ปะใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ปะใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นะ เข้าสวนยางพารา นู่นพี่เขาก็ นะ เข้าสวนยางพารา นู่นพี่เขาก็ นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะ ฉันอยู่ในสวนยาง ฉันอยู่ในสวนยางจ้ะ ชมยางพารา นะ เข้าสวนยางพารา นู่นพี่เขาก็ น้ำยางกำลังไหล เห็นไหมน้ำยางกำลังไหล อืม ไหนมาดูตอนนี้พี่เขากรีดยางดีกว่า ไปชมกันไปชมกัน ที่น้ำยางเขาก็จะหยดอย่างนี้ นี่เห็นไหม โอเควิถีชีวิตนี่แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะคะแต่ ชมยาง เป็นไงเป็นไงอยู่ตรงนู้นแล้วนู่นนู่น พี่เขาอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มองไม่เห็นหรอกพี่เขามา เช้าเช้าจนสดใส ชมยาง เป็นไงเป็นไง นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะ พี่เขากำลัง ชมยาง นะ เข้าสวนยางพารา นู่นพี่เขาก็ นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะ ฉันอยู่ในสวนยางฉันอยู่ในสวนยางจ้ะ น้ำยางกำลังไหล เห็นไหมน้ำยางกำลังไหล ชมยางพารา สวัสดีจ้าสวัสดีทักทาย ฉันอยู่ในสวนป่าอ่าสวนยางพารา ยางพารา เช้าเช้าจนสดใส ปะ ใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เช้าเช้าจนสดใส เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่วิถีวิถีชีวิตตามชนบทนะคะป่ะ ใช่หรือบึง บึงบึงใช่นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ตรงนู้นแล้วนู่น พี่เขาอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มองไม่เห็นหรอกพี่เขามา ฉันอยู่ในสวนยางฉันอยู่ในสวนยางจ้ะ นี่น้ำยางเขาก็จะหยดอย่างนี้ นี่เห็นไหม โอเควิถีชีวิตนี่แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะคะแต่ ฉันอยู่ในสวนยางฉันอยู่ในสวนยางจ้ะ เช้าเช้าจนสดใส น้ำยางกำลังไหล เห็นไหมน้ำยางกำลังไหล นี่น้ำยางเขาก็จะหยดอย่างนี้ นี่เห็นไหม โอเควิถีชีวิตนี่แหละ ประมาณนี้